ขาเสียเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องไปผู้ที่ชมรายการทั้งออนซอนทีวีพี
มาสีจังไรนะ ข่อยก็บ่ไว้ใจข่อยคือกัน
เอสไอ ช่องหนึ่งหนึ่งสองครับกับผู้ขาบ่าวสถาพร มื้อนี้ครับบ่าวสถาพรคนมักเลาะกสิมาเลาะเบิงวิถีชีวิตประเพณีการทำบุญแจกข้าวครับพี่น้องครับของชาวบ้านน้ำสวยนะครับตำบล สัก
ลำเพื่อนจะก่อนพนะคุณนายเป็นขอแบ่งสมบัติพนะจัน
ตำบลน้ำสวย นะครับอำเภอสักไข่
ลำเพื่อนลูก
จังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับมีการ
อาจารย์ได้กันแล้วกันนะคะค่ะ
แจกข้าวและเฮ็ดปราสาทเผิ่งครับพี่น้องครับแล้วก็เชิญลูกหลาน มาติดเผิ่งนะครับติดเพิง ติดตัวติดชีเพิงครับพี่น้องครับที่ รูปนะครับ ปราสาทเผิ่งครับพี่น้องครับปราสาทเผิ่งให้แก่ผู้ที่ล่วงดับดับขันไปแล้วนะครับวันนี้มีการแก้เข้าทำบุญอุทิศส่วนกุศล ไปหาผู้ล่วงลับครับพี่น้องครับเฮามาเบิ่งกันเกี่ยวกับกิจกรรม การเฮ็ดปราสาทเผิ่งนะครับพี่น้องครับของพี่น้องชาว อีสานนะครับ ชาวหนองคายที่เขาเจ้าสืบสานกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณครับพี่น้องครับ
เอาละเพื่อนจะให้กันแล้วกันนะคะแบ่งสมบัติค่ะ
เอออย่าพากันลำหยาดลำซาจับไม่ได้พี่เรา
นี่แหละครับพี่น้องครับเรียกว่าปราสาทเผิ่งครับพี่น้องครับปราสาทเผิ่ง
จะเกณฑ์หลาย บัดนี้อยู่ภาคน้ำบานเรา
เอ่อ ปราสาทเผิ่งครับอ่า แล้วก็มีน้ำหอมมีเพิงครับพี่น้องครับ
มาเป็นแต่หีใหญ่แต่เสียง
อ่ามีเพิง นะครับอันนี้ก็เป็นปราสาทเผิ่งทำบุญหาหลวงพ่อเงินประภากโรครับพี่น้องครับ
มันหีหน่อย
เออจังที่ใจใหญ่ลาบ่มาคนของแม่ได้มันหลงมาเถอะมาคนหน่อยๆมันค่อยจี
นี่ นะครับ อันนี้มีหลายกองครับพี่น้องครับอ่ามีหลายกอง
นี่หน่อยสีกระจาดเตียหือ
จะมี
มันคือคนบ้านไทยกับคนบ้าน
อ่าสิ่งของ นะครับ อ่า
ยายบอกมาแล้วจ้ะ
นะครับมีหนังสือยาสีฟัน
ภูมิบ้านไทยเนี่ยเพิ่นอยู่ทั้งแก่
สบู
ภูมิบ้าน่ขี้เหล็กคุณอยู่ทั้งคุณอยู่ทั้งอันแม่ครัว
ของใส่ของสอยผ้าขาว นะครับถวายผ้าตรงผ้าไตรให้กับหลวงพ่อ
คนบ้านไทยเนี่ยของใหญ่ตะลึงเล็กแต่ในอำเภอ
นะครับมี อ่านี่แหละครับ
คนอ่าบ้านอันขี้เหล็กนี่ของเล็กนิดตะลึง
เตา มีเตาครับพี่น้องครับแล้วก็มี สิ่งต่างๆอันนี้กองที่สองครับอ่า ที่สองนี่ทำบุญ
เราพ่อจะเปิดประมาณ
หาแม่เสียน
เราพ่อจะเปิดประมาณ
ยั่งสีนาคครับพี่น้องครับอ่า
แจ้งสว่างอยู่ในตา
อีพออีพอนำผู้ล่วงลับไปแล้วครับ แม่เสียนยั่งสีนาค
สาว สีแดง
นี่นะครับ นี่ กองที่สาม กองที่สามแม่สบายทิพย์ศรีสุราชครับพี่น้องครับนี่
เชิญไปแม่ เชิญไปแม่คนจังเจ้าคอยเศร้า แม่นสันหัวคอยเศร้า
ก็คนที่สี่ครับพี่น้องครับผู้ล่วงลับดับขัน อ่า กสิมีนายสุนทร บุตรเหมครับพี่น้องครับอืม
ลาลา
บุตรเหม แล้วก็มีนายบังลบล่อท่องกูลครับพี่น้องครับผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ นี่เจ้าภาพใหญ่เจ้าท่า ก็มี นี่นะครับ อ่า พระเจ้าซื้อของมาถวายครับในนามเจ้าภาพ แล้วก็มีการถวายของเพี้ยนครับพี่น้องครับของเพี้ยน จ้างหมอลองหมอลำมางั้นครับพี่น้องครับ เรื่องเล่าของ ปราสาทเพิงครับพี่น้องครับปราสาทเพิงอ่า ครับพี่น้องครับนี่คือเรื่องเล่าดีครับที่บ่าวถาพรนำมาเสนอครับกับบ่าวถาพรคนมักเลาะออนซอนทีวี พีเอสไอช่องหนึ่งหนึ่งสองครับคิดฮอดบ้านเกิดเปิดออนซอนทีวีนะครับรับดีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพร้อมกับผลิตภัณฑ์ตราพระจันทร์ยิ้มครับพี่น้องครับตราพระจันทร์ยิ้มนะพี่น้องเด้อที่เป็น ยาสีฟันตราพระจันทร์ยิ้มสบู่ตราพระจันทร์ยิ้มชาพระจันทร์ยิ้มและก็เรื่องเล่าของ อ่ากาแฟพระจันทร์ยิ้มครับวันนี้ครับไปก่อนสวัสดีครับ
หมอลำดัง ลิเกเพียบ เปิดช่องออนซอนทีวีหมายเลขหนึ่งหนึ่งสอง หมอลำดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง